Fat globule คือก้อนไขมันใหญ่ๆ โอเคนะ ตอนนี้คือเห็นลูกศิษย์แล้วสงสารนะหนูเชื่อไหมหนูไปเรียนมหาลัยเนี่ยแบบนี้แหละ เวลาอาจารย์เขาสอนแต่จะหนักกว่าครูก็คือ เขาจะ monotone การนักศึกษา แบบสไลด์นี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย หลับช่ำมากไม่ต้องห่วงค่ะอีไหนไม่หลับคือมึงเก่งมากเหมือนมีเพื่อนกูคนหนึ่งนั่งใส่เหมือนไอ้เฟชชี่นี่แหละแล้วกูอยู่หลังมันเฮ้ยอีเลิศแถวะนั่งบนรับ
ครูก๊อฟ
เข้าใจปะมันนั่งมันนั่งอ่ะแต่เพื่อนก็จะฟุบเหมือนฮันนี่แอนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะฟุบบางทีก็นั่งที่จริงคือนางอ่ะนางหลับแล้วแต่นางแอบนางก็แอบแต่หมดนี้แหละเออดังนั้นเนี่ย
กดด้วยนะกดด้วยนะ
ข้าวครูอาจจะข้าวครูพันนีกับครูรัตนาเลย
ใช่ เออดังนั้นไม่ได้เราต้องแอบหนูต้องฝึกฝึกหลับเนียนๆจริงๆอย่าไปฟุบเพราะฟุบอ่ะ มันจะดูแบบเรานอนเข้าใจปะแต่ถ้าดูแบบนั่งแบบ เข้าใจปะมันจะได้ มันมีเพื่อนครูคนหนึ่งเอกฟิสิกส์มันบอกวิธีการนอนยังไงรู้ไหมครูอึ้งมาก มึงนอนทีละครึ่ง ยังไงเพื่อน มึงหลับตาข้างเดียว เอาจริงๆมันทำแบบนี้จริงๆมันบอกว่าการหลับตาข้างเดียวอ่ะคือครึ่งเนี้ยมึงนอนไปแล้วอันนี้มันบอกกูนะแล้วตาข้างหนึ่งยังลืมอยู่คือเฮี้ยมากคือเฮี้ยยังไงรู้ไหมมันเก่งตรงไหนรู้ไหมมันเป็นการไปบังคับให้สมองอ่ะไม่ง่วง เพราะว่าข้างหนึ่งหลับข้างหนึ่งลืมนี่สมองมันต้องทำงานในโลกหนูเข้าใจปะมันไม่ได้ไปอีกฝั่งหนึ่งต้องทำงานอีกฝั่งหนึ่งต้องหลับมันเลยหลอกตัวเองว่ามันน่ะพักผ่อนที่จริงน่ะมึงไม่ได้นอน
ไม่แต่เขาหลับตาข้างขวาได้เหรอ
นะ ใช่มันหลับตาแล้วมันก็มันก็อย่างเงี้ยบอกว่าเออตอนนี้ครึ่งนี้มันนอนมันเข้าใจอย่างนี้นะแล้วอีกข้างนี้แล้วมันแล้วมันเก่งมากเลยอีเวนเนี้ยเอกฟิสิกส์เก่งมาก
โอ้เมื่อกี้ทำได้เหรอ
เออใช่ทำได้ยังไง
วิ่งเลยก็ทำได้ทำไมกูทำไม่ได้อะ
อ่า แต่จุดแต่มันเหี้ยอย่างหนึ่งคือถ้ามันง่วง
ทำไม่ได้
แล้วทำแบบนี้ไม่ได้ มันนอนแบบแรงมากเลยนะมันเอาเก้าอี้อ่ะเข้าไปนอนในห้องน้ำเลย เพื่อนวนเนี้ยสมัยฝึกสอนแล้วฝึกสอนอยู่สาธิตด้วยนะ ง่วงไม่ไหวแล้วแต่มันว่างมันเอาเก้าอี้แดงอ่ะเก้าอี้พลาสติกอ่ะลากเข้าห้องน้ำไปนอนในห้องน้ำเลย
ไม่เหม็นเหรอ
นอนในส้วมเลยค่ะ นั่นคือที่สุดแล้วไม่สาไม่สามารถหลับตาข้างเดียวได้แล้ว ลองดูนะ เวลาไปตีไปเติมเนาะหลับตาข้างเดียว
ก็บอกให้ลอง
ลองดูลองดูหนูก็จะ
เรากับป้าครูนี่แหละ
เออ แอบนะคะแล้วก็หลับทั้งหมดนะคะไอ้พวกซูนะไม่ได้หรอกนะคะอ่ะซูดูเข้าใจมันด้วยหนึ่งอากาศเนาะมันแล้วน้ำเสียงที่ไพเราะขนาดนี้มากล่อมมา อ่ะ ชอบเสียงนะอีนี่
โอ้ย
กูห้องวากวากวันนี้ก็ยังรับอีกมันเก่งอยู่เด็ก หรือว่าหนูชินกับเสียงคุณแม่ที่บ้านที่สามารถกล่อมหนูหลับได้เออ กูห้องอยู่จนแขวสวดไปแล้ว
บางทีอะเสียงมันดังแค่ไหนถ้าร่างกายมันไม่ไหวผมก็ไป
เออคือคนเหี้ยค่ะอันเนี้ยนะคะทำยังไงก็หลับได้เนี่ยแสดงว่าฝึกวิทยายุทธมากับที่บ้านอย่างเลิศแม่ด่าแค่ไหนหนูก็หลับได้ค่ะอะไรเงี้ยเพราะแม่จะปลุกตอนเช้าไม่ตื่นชินใช่ไหมดังนั้นการปลุกที่ดีที่สุดคือการกระซิบบอกมึงจะไปไหม
จากยุทธ
ตื่น ใช่มันมันหลอนนะร่างกายบอกว่าเอ้ยมึงอันนี้ไม่ได้ละอะไรเงี้ยอ่ะเรามาดูการย่อยไขมันแน่นอนการย่อยไขมันตัวหนึ่งต้องช่วยเลยคือใครน้ำอะไร
หลอนหลอน
น้ำดีวุ๊บใครสร้างน้ำดี
ตับ
ตับอ่อนหรือตับแข็ง
ตับอ่อน
ตับแข็งไม่มีอย่าพูดนะคะตับตับลิเวอร์ตับเนาะตับสร้างน้ำดีไปเก็บที่
ถุงน้ำดี
ถุงน้ำดีบีบเล่นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้มึงอย่าทำนะคะใครบอกน้ำดีให้หลั่ง
ลำไส้เล็ก
ลำไส้เล็กโดยการหลั่ง
ซี ซี เค
เลิศมึงสามตัวเนี่ย ซี ซี เค เชื่อไหมเคยมีลูกศิษย์เขียนเป็น เค เอฟ ซี มาด้วย ไม่รู้มันสับสนเหี้ยอะไรไม่รู้ มันมี C มันเห็น C มันจำไม่ได้มันรู้ว่าเป็นตัวย่อสามตัวมันก็คิดว่าอ่ะอย่างน้อยเขียนไปเผื่อกูให้อะไรเงี้ย ไม่ให้นะคะมึงเขียน เค เอฟ ซี มากูไม่ให้นะคะน่าเกลียดมากมึงหิวค่ะ
มีแล้ว
โอเคเนาะ
เขาอ่ะ
ซี ซี เค นะคะดังนั้น ซี ซี เค หลั่งนะครับไปทำให้น้ำดีมาที่น้ำดีทำหน้าที่ยังไงได้คิดภาพน้ำดีเนี่ยจะเป็นสารกลุ่มที่เราเรียกว่ามันเป็นมีทั้งตัวมีขั้วไม่มีขั้วอยู่ในโมเลกุลเดียวกัน ไขมันมีขั้วหรือไม่มีขั้ว ไขมันเอาง่ายๆน้ำมีขั้วอะไรละลายน้ำไม่ได้ก็แปลว่าอันนั้นไม่มีขั้ว
ไขมัน
จำแค่นี้เลยถูกต้องดังนั้นไขมันไม่มีขั้วทีนี้น้ำดีเนี่ยมันจะมีส่วนที่ไม่มีขั้วเราเรียกว่า hydrophobic อันนี้ความรู้เดิมนะกับ hydrophilic มันจะหันด้าน hydrophobic เนี่ย เหมือนหันก้นอะ สมมติตัวครูคือ น้ำดีกำปั้นครูข้างหน้านี่คือมีขั้วก้นครูคือไม่มีขั้วเวลาเห็นไขมันมันจะ หันไม่มีขั้วใส่ไขมันล้อมไว้ล้อมไขมันไว้แล้วแล้วนั่นในคิดภาพนะความเลิศคือตรงกำปั้นเนี้ยมันมีขั้วแสดงว่ามันละลายน้ำมันเลยกลายเป็นว่าน้ำดีเนี่ยมันเป็นตัวทำให้ไขมันเนี่ยกับน้ำเนี่ย ละลายไปด้วยกันได้คิดภาพซันไลอ่ะ คิดภาพปะซันไลอ่ะปกติน้ำกับคราบมันบนจานมันจะไม่รวมกันใช่ไหมเวลามีซันไลปุ๊บมันเป็นไง มันจะรวมกันได้เหมือนกันหลักการเดียวกันโอเคไหมดังนั้นเนี่ยครับ กูอยากลำเลยได้ยินดนตรีนะอ่ะเดี๋ยวเราจะ
ตั้งหูดีเนาะ
อุ้ยเสียงดนตรียังขึ้นมาเสียงกูจะลงไปข้างล่างไหมนี่ ไม่ลงนะมัน
ไม่เราพูดเบาๆเอง
ใช่ใช่ใช่
เราพูดเบาๆเสียงดัง
อ่ะจะจบแล้วเร็วสู้ บอกตัวเองด้วยนะคะก่อนที่จะน็อกไปใหญ่ อ่ะทีนี้เด็กๆครับ นี่คือก้อนไขมันหนึ่งก้อนนี่คือไตรกลีเซอไรด์แต่ละอันเวลาย่อยลิเพสจะมาย่อยโดยการตัดกรดไขมันให้หลุดออกจากกลีเซอรอลนี่คือวิธีการย่อยไขมันโอเคปะเนี่ยเห็นไหมน้ำมาลิเพสมาทำการตัดกรดไขมันออก จบนี่คือการย่อยไขมัน
ไม่ไหวนะ
ง่ายเนาะ
ต้องรอชั่วโมงสองถึงสองชั่วโมงเนาะ
กูแดกไปแล้วตรงนี้
น้ำหนักเท่าไหร่
โอ้ย
เออก็ได้
ต่อไปย่อยกรดนิวคลีอิก
สี่ถึงหกชั่วโมง
หน้าไหนเนี่ยในหนังสือก็มีเห็นไหมเออ
เหมือน
การย่อยกรดนิวคลีอิกหน้า
ไม่กูต้องนอนไง
ยี่สิบเก้า
กูนอนไม่ได้ไงกูกลับจะบ้ากู
อ่ะ ใช้หนังสือให้เป็นประโยชน์ กูสอนวันเดียวสี่สิบหน้านะครับ
ไม่มีไม่มีใครสามารถทำได้
ยี่สิบเก้าเลิศ
ไหน
การย่อยกรดนิวคลีอิกอันนี้ความรู้เดิม
หน้าไหนอะ
นิวคลีอิกคือสารพันธุกรรมเวลาหนูกินเนื้อสัตว์เข้าไปน่ะหนูกินสารพันธุกรรมของสัตว์ไปด้วยถามว่าเราย่อยไหมย่อยเราเลิศนะย่อยยังไงหน่วยย่อยของสารพันธุกรรมคือนิวคลีโอไทด์ความรู้เดิมหมดเลยนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาให้หนูเรียนสารชีวโมเลกุลมาก่อนถึงมาเรียนเรื่องนี้หนูจะได้เข้าใจเนี่ย
สี่เก้าเหรอ
ดี เอ็น เอ ชื่อเต็มคืออะไรกรด nucleic acid วิธีการครูบอกให้ดูที่ชื่อ nucleic acid แสดงว่าเอนไซม์ตัวเนี้ยเอนไซม์ที่มาย่อยนิวคลีอิกคือนิวคลีอะไร nuclease โอเคปะ
นิวเคลียร์
nuclease ย่อยนิวคลีอิกให้ได้เป็นใครให้ได้เป็นนิวคลีโอไทด์ step นะ nuclease ย่อยนิวคลีอิกให้เป็นนิวคลีโอไทด์ทีนี้เราต้องการย่อยนิวคลีโอไทด์ใช่ไหมลองเดาเอนไซม์อะไรมาย่อยนิวคลีโอไทด์ nucleotidase โอเคปะเติม ase ให้มันเลยกลายเป็น nucleotidase โอเคปะถามว่าเราตัดใครทิ้งนิวคลีโอไทด์มันจะมีโครงสร้างสามตัวหมู่ฟอสเฟตน้ำตาลเบส nucleotidase จะตัดหมู่ฟอสเฟตออก ให้เหลือแค่น้ำตาลกับเบสถ้าเหลือน้ำตาลกับเบสเราจะเรียกว่านิวคลีโอไซด์ โอเคไหมถ้าไทด์คือมีฟอสเฟตด้วยดังนั้นลองเดาใครย่อยนิวคลีโอไซด์ nucleosidase ถูกต้องโอเคปะ nucleosidase ก็จะเป็นตัวมาตัดเบสกับน้ำตาลหลุดพุดออกร่างกายเราก็จะดูดซึมได้ แค่นี้นี่คือการย่อยนิวนิวคลีอิกอีกรอบ สู้ นิวคลีอิกเป็นเส้นยาวๆ ดี เอ็น เอ ใครมาย่อยนิวคลีอิก
นิว
nuclease กลายเป็นใคร
นิวคลีโอ
นิวคลีโอไทด์ใครย่อยนิวคลีโอไทด์
นิวคลีโอทิ
นิวคลีโอซิเด
เยี่ยมมาก nucleotidase ตัดใครทิ้ง ตัดหมู่ฟอสเฟตทิ้งเหลือน้ำตาลกับเบสเราเรียกว่านิว
ตัด ฟอสเฟต นิวคลีโอ
นิวคลีโอไซด์โอเคไหมใครย่อยนิวคลีโอไซด์
นิวคลีโอ
nucleosidase sidase โอเคปะญี่ปุ่นมา nucleosidase ก็จะเป็นตัวตัดเบสกับน้ำตาลออกจากกันจบ โอเค เก่ง ต่อไปตารางสรุปทั้งหมด